สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง PorPle Review วันนี้เปิ้ลอยู่ที่นี่เลยค่ะ Ford Auto Gallery ปทุมธานี เป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาถึง 6 ปีซ้อนเลยนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพามาดูสุดหล่อข้างหลังเปิ้ลนี่เลยค่ะ Ford Ranger XL Plus นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูตัวยกสูงตัวเริ่มต้นเนาะ ก่อนจะไปดูชุดแต่งรอบคันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ มาเริ่มดูกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเปิ้ลได้แต่งให้เป็นชุด F150 wide body ยกสูงล้อโตๆแบบนี้กันเลยนะคะ เรามาชมชุดแต่งกันเลย เริ่มมาจากตัวนี้ค่ะ กิมมิกเล็กๆ น้อยๆ เพิ่มเสน่ห์ให้กับฝากระโปรงหน้านะคะ ด้วยตัวอักษร Ranger ข้างบนฝากระโปรงนี่เองเป็นตัวนูนนะคะ เรียกว่าเพิ่มเสน่ห์ให้กับฝากระโปรงมากยิ่งขึ้น ถัดลงมาเป็นชุด F150 นะคะ wide body ของเรา กระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับฟอนต์ตัว FORD ฟอนต์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ แจ้งเปิ้ลมาค่ะปอเปิ้ลจัดให้ ยาวลงมาถึงช่วงล่างตรงนี้นะคะ เรียกว่า เป็นชายกันชนนะคะ ตัวเนี้ยเปิ้ลทำสีให้เข้ากับสีตัวรถนะคะ เพื่อที่จะตัดกับสีดำด้าน เรียกว่าเส้นสายมีมิติมากเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของทางด้านข้างกันบ้างค่ะ แน่นอนค่ะ F150 เรานะคะ สัญลักษณ์ก็คือไฟ LED รูปตัว C ตรงนี้นั่นเอง แล้วพิเศษนะคะ รุ่นนี้เปิ้ลเพิ่มไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ แน่นอนค่ะตัว wide body เนาะทั้งซ้ายขวาหน้าหลัง เปิ้ลทำให้ยื่นจากตัวรถประมาณ 4 นิ้วเนาะทางด้านหน้านะคะ แก้มซ้ายขวา เปิ้ลได้ทำการถอดชิ้นงานนะคะ ถอดแก้มข้างของตัวรถออก แล้วก็นำชิ้นงานตัวใหม่ติดตั้งเข้าไปโดยที่ยึดตามจุดน็อตเดิมทุกจุดนะคะ แน่นหนามากเลย ตัวคิ้วล้อตัวนี้นะคะ เป็นงานชิ้นเดียวกันกับตัวแก้มเนาะถัดลงมาทางด้านล่างตัวนี้ล้อใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าอเมริกันสไตล์กันเลย เริ่มจากยางเลยเนาะตัวนี้นะคะเปิ้ลได้ใส่ยางเป็นยางแอมนะคะ mud terrain วิ่งได้ดี โดยเฉพาะทางลุยเลยถามว่าวิ่งทางเรียบได้ไหมวิ่งได้ค่ะ แต่อาจจะส่งเสียงดังนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาเจอน้ำเจอฝนเนาะขับขี่ระวังค่ะปลอดภัย สังเกตว่ายางตัวนี้นะคะ mud terrain เนาะดอกยางเขาจะค่อนข้างจะลึกนะคะ จึงเหมาะกับการลุยแบบออฟโรดมากกว่า ตัวนี้มาพร้อมกับซีรีส์ยาง 35 นะคะ คูณ 2.5 R20 นั่นเอง แม็กสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เนาะตัวนี้เปิ้ลใส่เป็น 20 offset ลบ 24 ให้กับลูกค้านะคะ เรียกว่าลงตัวอย่างมากมาย มาดูทางช่วงล่างกันบ้าง ตัวทางช่วงล่างนะคะ ตัวนี้เปิ้ลได้ทำการยกขึ้นข้างหน้านะคะ 3 นิ้ว แล้วก็ข้างหลัง 2 นิ้วตัวนี้นะคะเปิ้ลเสริมลูกหมากกันโคลงนะคะ แล้วก็ ตัวก้อนยกให้เรียบร้อยค่ะ มาดูในส่วนของทางด้านข้าง ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้นะคะ ส่วนเรื่องฟิล์ม ตัวนี้เปิ้ลติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้า ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่แจ้งปอเปิ้ลมาค่ะปอเปิ้ลจัดให้ กระจกมองข้างรถยนต์ฟอร์ดของเราเน้นย้ำอยู่เสมอนะคะ เป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่เนาะเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ มองเห็นรถมาทางด้านข้างได้ชัดเจนค่ะ ตัวบันไดข้างของเราเป็นบันไดข้างที่มาจากโรงงานนะคะรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโลเลยทีเดียว แน่นหนาค่ะ ยึดแน่นกับแชสซีนะคะ รถยนต์ฟอร์ดของเราตลอดชิ้นงานเลยแชสซีชิ้นเดียวค่ะไร้รอยต่อ โช้คไขว้แหนบซ้อนขับขี่ได้อย่างสนุกแน่นอนค่ะ เรามาดูในส่วนของทางด้านท้าย อย่างที่เปิ้ลแจ้งนะคะเป็น wide body เนาะทางด้านท้ายนะคะเปิ้ลไม่ได้ถอดแก้มทั้งสองข้างออก แต่นำชิ้นงานตัวใหม่ ติดตั้งประกบเข้าไปนะคะ ก็คือ 2 ชั้นเลย สังเกตได้ที่ถังน้ำมันตัวนี้ step ที่ 1 จะเป็นของ wide body นะคะ แล้วก็ step ที่ 2 ถึงจะเจอถังน้ำมันเราตัวนี้เราแจ้งเด็กปั๊มได้เลยนะคะ มาดูในส่วนทางด้านท้ายกันบ้าง ทางด้านท้ายนะคะเปิ้ลได้เสริมหล่อเพิ่มความดุดันด้วยกันชนท้ายเหล็กนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างป้ายทะเบียน แล้วก็ห่วงแดงลากจูง ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการยึดเข้ากับแชสซี ลากได้จริงเลยนะคะรองรับน้ำหนักลากจูงได้ถึง 3.5 ตันนะคะ และนอกจากนั้นเราก็ยังบรรทุกได้มากถึง 1.3 ตันกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ากระบะของเราลึกถึง 511 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดแต่ง F150 Wide Body American Style อย่างคันนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น XL Plus เนาะมีให้ลูกค้าเลือกมากถึง 4 สีนะคะ สีบรอนซ์อย่างคันนี้นะคะ สีดำสีขาวแล้วก็สีแดง ลูกค้าสามารถเลือกได้ request ได้เลยค่ะว่าถูกโฉลกกับสีไหนถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเปิ้ลจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เนาะทักเข้ามาคุยทักเข้ามาถามเปิ้ลได้เลยนะคะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้รับรองเปิ้ลตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปว่าเปิ้ลจะนำสุดหล่อคันไหนรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ